สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรลาวพัฒนาแม่นๆนะครับ เอาไว้ให้ท่านผู้ชมมาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดของ วันจันทร์นะครับ ผมก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรทุกสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เพราะว่าสูตรมันก็มีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับ มันก็ตอบยากนะว่าสูตรไหนมันจะเข้า อยู่ที่ตัวท่านผู้ชมนะครับ ต้องเลือกเอานะครับ ย้อนไปดูผลรางวัลในงวดที่ผ่านมากันนิดนึงนะครับ ลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมามันออก 413 ออกเบิ้ล 44 นะครับ ในเลขท้าย 2 ตัวล่าง สูตรของเราเข้า เฉพาะเลขวิ่งนะครับ ชุด 2 ตัว 3 ตัวก็จับให้ไม่ถูกนะครับ มีแค่ 35 36 39 30เนี่ยมันออก 13 นะครับ ก็เลยไม่ถูกเข้าเฉพาะเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่ง 3 กับเลขวิ่ง 4 ที่วิ่งบนนะครับ ก็มาในหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับ ส่วนฟัน 3 ตัวเดียวนี่ก็เข้าที่หน่วยบนนะครับ ในชุด 4 ตัวนะครับ ก็ เสียดายนะครับ ผิด <laughs> ไปตัวหนึ่งนะครับ มันไม่มี 8 นะครับ มันไม่มี 8 4 1 3 ดอก 4 4 1 3 เนาะก็ผิดไป 2 ตัวนะครับ ในชุด 2 ตัวล่างนะครับ สูตรก็เลือกให้ไม่ถูกนะครับ สูตร 2 3 นี่หลุดนะครับ สูตร 2 3 หลุด 90 ก็หลุด 67 ก็หลุด คือหลุดไปค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เข้าเฉพาะเลข 4 ที่ห้อยท้ายตัวเดียว ส่วนนี้ก็หลุดนะครับ สูตรมันเข้ามายาวนะครับ มันก็ถึงเวลาหลุดนะครับ มัน ส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาได้ไม่ค่อยเยอะนะลาวพัฒนานะครับ ส่วน 2 ตัวล่างที่เป็นเลขวิ่งก็หลุดหมดนะครับ มันออกเบิ้ลนะครับ ออกเบิ้ล 44 ก็ไม่เข้านะครับ เอามาดูว่างวดใหม่นะครับ เราจะตามสูตรไหนบ้างเนาะ สูตรนี้ หลุดนะครับ 44 เนี่ยไม่เข้า สูตร 1 2 3 ที่ชน 2 3 สูตรนี้มันก็ไม่เข้านะครับ ตัวที่ชน2กับ3เนี่ยมันไม่มานะครับ แต่มันยังเข้าไอ้ตัวท้ายนี่นะครับ สูตรแถวหลังนี่ยังเดินอยู่นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 งวดนะครับ ลองมาคำนวณดูหน่อยหนึ่งนะครับบางครั้งมันอาจจะกลับเข้ามาเดินต่อนะครับ ก็เอา4 1 3 2ตัวล่าง4 4วิธีการคำนวณเอา10บนบวก10ล่างนะครับ10บนบวก10ล่างนะครับ1บวก4เท่ากับ5 5 6 7 6 7 8นะครับ ดังนั้นสูตรวิ่งล่างเก่า วิ่งล่างเก่านี่มี เอาเฉพาะตัวที่เข้าแล้วกันนะครับ6 7 8 6 7 8ส่วนสูตรนี้นะครับหลุดไป1งวดนะครับแต่ในงวดที่ผ่านมานี่มันกลับมาเข้านะครับ ก็คือ44เข้าเลข4ที่อยู่ตรงกลาง ในงวดหน้านะครับ ในงวดวันจันทร์สูตรนี้ก็เอา4 1 3 2ตัวล่าง4 4วิธีการคำนวณ ร้อยบน2ครั้งหน่วยบนและบวก3ร้อยบน2ครั้งหน่วยบนนะครับแล้วค่อยบวก3 4บวก4ได้8 8บวก3แล้วบวก3แล้วบวก3คงที่8บวก3ได้11 11บวก3ได้14 4 5 6ฝั่งนี้ก็จะเป็น5 6 7สูตรนี้เข้ามา1งวดเนาะ4 5 6 5 6 7ชน5 6นะครับชน5 6แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าเป็นงวดที่2หรือเปล่า หรือมันจะหลุดก็ไม่ทราบเหมือนกัน8 9นี่หลุดนะครับ4 4หลุดนะ วิ่งบนสูตรนี้ มันออก 413 เข้าเลข3นะครับ เข้าเลข3มาดูตัวเลขงวดใหม่สูตรนี้นะครับ 413 44 สูตรนี้ใช้หลักร้อยบนบวก3นะครับร้อยบน คือเลข4 4บวก3คงที่นะครับได้7 78นะครับ ก็จะมี78หนึ่งงวดนี้ผมก็เอาอยู่นะ ครับ เอาวิ่งบนก่อน วิ่งบนนะครับ ก็จะมี78ก็รอดูนะมันอาจจะเข้าเป็นงวดที่2ก็ได้ในวันจันทร์นี้นะครับ ส่วนสูตรวิ่งบน90 78หลุดหมดนะครับ ออก413ไม่เข้านะครับไม่เข้า ในงวดหน้าเนี่ยมันจะเข้าไหมสูตรนี้ลองดูสักหน่อยนะครับ413 44 10บนหน่วยบนบวก4นะครับ10บนหน่วยบน1บวก3บวก4บวก4คงที่นะครับได้ผลลัพธ์8ได้8ได้9สูตรนี้100บนบวก8 100บนบวก8ได้2 2 3ได้2ได้3สูตร56หลุดนะครับ ลองดูงวดใหม่นะ เอา413 44ตั้ง สูตรนี้หน่วยบนบวก10ล่างบวก5นะครับ3บวก4บวก5บวก5คงที่3บวก4ได้7 7บวก5ได้12ได้2ได้3แต่ก็ไม่รู้จะเข้าไหมนะ ส่วนสูตรที่ยังเข้าอยู่นะครับก็คือสูตรนี้นะครับ ที่เข้า3กับ4นะครับที่เข้า3กับ4ที่ผมใช้เป็นตัววิ่งบนในงวดที่ผ่านมานะครับคือ413 สูตรนี้ก็คือสูตรที่ผมใช้เป็นตัววิ่งบนนี้นะครับ3 4มาดูวันนี้นะครับมันจะได้เลขอะไรนะครับ4 1 3 4 4สูตรนี้ใช้10ล่างบวกหน่วยล่างบวก6นะครับ ก็เอา4บวก4บวก6บวก6คงที่นะครับได้ผลลัพธ์14ได้4ได้5นะครับ ดังนั้นวิ่งบน จะได้4ได้5สูตรเก่านะครับ วันนี้ก็จะมีสูตรวิ่งบนใหม่ลงเพิ่มให้นะครับ สูตรที่1นะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเอา100บนบวก10บน100บนบวก10บนนะครับได้0นี่บวก9ได้9 9กับ0แล้วมาออก3 3 8 0เข้าเลข0งวดถัดมาได้1 2ออก6 6 2 2งวดถัดมาได้8 9ออก4 4 9 9เข้าเลข9งวดถัดมา3กับ4ออก9 9 3 2นะครับ งวดถัดมาได้3กับ2 2กับ3นี่นะครับออก4 4 1 3แล้วก็มาดูงวดวันนี้งวดวันจันทร์นะครับอันนี้ผมลงให้ก่อนล่วงหน้า1วันนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่4มันจะออกวันจันทร์ที่5นะครับ สูตรจะใช้100บน บวก10บนดังนั้นจะได้4บวก1นะครับได้ผลลัพธ์5ได้5 6นะครับ สูตรนี้ได้5ได้6สูตรวิ่งบน ได้5ได้6เอาคนละอันกันในสูตรวิ่งล่างเนาะอันนี้ เอาไหมเอาตรงนี้5 6นะครับได้5ได้6มาดูสูตร วิ่งบนอีกสูตรหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรระยะสั้นนะครับเอา100บนบวกหน่วยบน100บนบวกหน่วยบนนะครับดังนั้นจะได้6บวก2ได้8 8กับ9แล้วก็ผลรางวัลออก4 4 9 9เข้าเลข9นะครับงวดถัดมานะครับได้3กับ4ออก9 9 3 2งวดถัดมา1กับ2ออก4 1 3เข้าเลข1แล้วก็แนวทางวันจันทร์นะครับ หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนนะครับดังนั้นจะได้4บวก3ได้7 7กับ8 ก็จะมี 7 กับ 8 ตัวที่เหมือนกันกับสูตรที่มันเข้า 1 งวดนะครับ ดังนั้นจะมี 7 มี 8 ผมว่าน่าจะพอนะครับ ในชุด 3 ตัวบน 2 ตัวบนนะครับ เอามาดูสูตรเด่นล่างอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้มันก็จะคล้ายสูตรวิ่งบนนะครับ เอาหลัก 10 ล่างบวกหลักหน่วยล่างบวก 5 นะครับ 10 ล่างบวกหน่วยล่าง ดังนั้นก็จะได้ 7 บวก 3 บวก 5 นะครับ ได้ 15 5 6 7 ขยับมาเป็น 6 7 8 มันออก 1 1 6 เข้าเลข 6 งวดถัดมา 2 3 4 3 4 5 ออก 8 4 เข้าเลข 4 แล้วก็งวดถัดมาได้ 7 8 9 8 9 0 ออก 8 9 นะครับ 8 9 นี่เข้าทั้ง 2 ตัวนะครับ แล้วก็งวดถัดมาได้ 2 3 4 3 4 5 แล้วก็ออกเบิ้ล 44 คืองวดล่าสุด และแนวทางในงวดวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ หลัก 10 ล่าง บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ดังนั้นจะได้ 4 บวก 4 แล้วบวก 5 บวก 5 คงที่ 4 บวก 4 ได้ 8 8 บวก 5 ได้ 13 ได้ 3 ได้ 4 ได้ 5 ฝั่งนี้ก็จะเป็น 4 5 6 นะครับ ดังนั้นสูตรวิ่งล่าง 5 6 ตรงนี้ผมลบออกก่อน เมื่อกี้ไปเขียนสูตรวิ่งบนนะครับ ดังนั้นจะได้ 3 3 4 5 ชน 4 5 นะครับ ก็น่าจะพอนะครับ น่าจะพอ มาดูชุด 2 ตัวล่างก่อนนะครับ ในชุด 2 ตัวล่าง ในวันจันทร์นี้นะครับ ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ เอา 6 7 8 จับคู่ สูตรนี้นะครับ เอา 6 7 8 จับคู่สูตรนี้ 2 ตัวล่างนะครับ ลาว 2 ตัวล่างลาวพัฒนานะครับ วันจันทร์ที่ 5/2/67 ก็จะได้ 7 ได้ 6 6 3 นะครับ 64 65 7 73 74 75 83 84 85นะครับ ถ้ามานะครับถ้ามา เน้น 74 75 เน้นอยู่5ชุดนะครับก็4ชุดนะครับเพราะว่าในนี้มี9นะครับ น่าจะมาชุดใดชุดหนึ่งนะคือ4 5นี่ก็เอาตัวที่ชนเลยนะ นี่เอาตัวที่ชนเลยเป็นตัวเด่นดังนั้นวิ่งล่าง คือ4กับ5นะครับ มาดูในชุด2ตัวบนนะครับชุด2ตัวบน ดังนั้น4 5นี้ก็คาดว่าจะอยู่ หลักหน่วยล่างก็จะไปอยู่หลักร้อยนะครับ มาดูในชุด2ตัวบนก่อนนะ2ตัวบนนะครับลาวพัฒนาในวันที่5/2/67ตรงนี้คาดว่าจะอยู่หลักร้อยนะครับ4 5ดังนั้นก็จะได้5นะครับ ดู 57 58 67 68เน้นอยู่4คู่นี้นะครับ นี่คือชุด2ตัวบนตัวเน้นนะครับ เอาละอัดไปเลยนะครับถูกก็คือถูกไม่ถูกค่อยไปแก้ตัวใหม่นะเอาเยอะเดี๋ยวก็ลงทุนเยอะเนาะ ชุด3ตัวนะครับ ชุด3ตัวนะครับลาวพัฒนานะครับ ก็จับตามที่ผม โยงไว้เลยนะครับเอาตามนี้เลยนะครับ4 5 7 4 5 8 4 6 7 4 6 8นะครับ5 5 7 5 5 8 5 6 7 5 6 8ในชุด3ตัวก็จะมีแค่8ชุดเท่านั้นนะครับ มีแค่8ชุดเท่านั้น ใน2ตัวล่าง มาชุด4ตัวให้หน่อยเนาะ ชุด4ตัวนะครับ เอาตัวที่ ในชุด2ตัวล่าง 74 75 84 85ชุด4ตัวก็น่าจะเอา7 7 3 73 57นะผมเผื่อเลข3เข้ามาไว้นะ7 73 58 73 67 73 68 74 57 74 58 74 67นะครับ 74 68ถ้าเป็นเลข5ก็จะเป็น73 74 75 57 75 58 75 75 67 75 68 1 2 3 4นะครับ3 4 12มันก็ยากนะในชุด4ตัวเนี่ยนะครับเอา3ตัวนี่ก็จะว่าถูกยากแล้วนะ4ตัวยิ่งถูกยากไปใหญ่นะครับดังนั้น ท่านผู้ชมที่ชอบชุด3ตัวก็อาจจะเน้นในชุด3ตัวไปก่อนนะครับในชุด3ตัวไว้ก่อน หรือ ใครจะเอาเน้นแค่2ตัวก็ได้นะครับ57 58 67 68ในชุด2ตัวบนนะครับ2ตัวบนนี่มัน5กับ6เนี่ยมัน น่าจะมา1ตัวนะครับแล้วก็7กับ8เนี่ยก็ คาดว่าน่าจะมา1ตัวส่วน4 5นี่ก็จะอยู่หลักร้อยก็คาดว่าน่าจะอยู่1ตัวนะครับ จะเป็นตัวไหนแค่นั้นเองนะครับจะเป็นตัวไหนแค่นั้นเองใน8ชุดนี้ หวังว่าน่าจะมาถูกทางนะครับในวันนี้ วิ่งบนก็เอาสูตรเดิมนะครับ วิ่งบนก็คือ5 5 6 ฟัน 5 นะครับ ฟันที่เลข5นะครับให้วิ่ง2ตัวก็คือวิ่ง5 6สูตรเดิมนั่นแหละนะครับ แต่ถามว่าชอบตัวไหนก็ชอบเลข5นะครับ ชอบเลข5ก็ขอให้มาแล้วกันนะครับ คือ5กับ6เนี่ยผมก็ ชอบทั้ง2ตัวนะครับ จะเป็น5หรือจะเป็น6ก็สวยทั้ง2ตัวนะครับ5กับ6 2ตัวล่าง สูตรนี้5 6 7ข้างล่างนี่ก็เหมือนจะเด่น5เหมือนกันนะครับ ก็ติดไว้เหมือนกันเลยนะมันคล้ายๆกันเลยนะข้างบนข้างล่างเนี่ย5 7 5 7เหมือนกันเลยนะข้างบนกับข้างล่างนะครับ เด่นล่างก็จะมี75ข้างบนเป็น57สลับกันนะครับ ส่วนข้อมูลสูตรอื่นนะครับ เดี๋ยวทำเสร็จผมจะลงให้ดูอีกทีนะครับอันนี้เอาเฉพาะ ชุดสรุป ในชุด2ตัวบน2ตัวล่าง ให้ดูก่อนนะครับ2ตัวล่าง ก็เน้นไว้ ในกรอบนี้นะครับในกรอบนี้คือ9ชุดเนี่ย คาดว่า น่าจะมา1คู่นะครับ แต่ก็ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะครับถ้าจะเอาเฉพาะตัวที่ชอบบางครั้งมันก็อาจจะไม่มาให้เรานะครับดังนั้นผมก็เลยต้องทำไว้ทั้งหมด9ชุดตรงนะครับ กลับไปด้วยก็ดีนะเพราะว่าสูตรบางครั้งมันอาจจะสลับกันได้นะครับ แต่ผมไปเน้นอยู่ที่74 75 84 85นะครับ ถ้าสูตรนี้ถ้า45มันเกิดหลุดนะครับนี่หมายถึงว่าถ้า45ไม่มา เลข3ข้างหน้านี่นะครับ ก็ต้องติดเอาไว้นะครับ73ถ้า45ตัวนี้หลุดเมื่อไหร่ก็เลข3จะโผล่ทันทีนะครับ เลข3นี่ก็จะโผล่ก็จะเป็น73หรือ83ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ